เมื่อวานนี้เนี่ยทางก้าวไกลก็จัดสัมมนาที่จังหวัดชลบุรีนะครับคุณผู้ชมครับเป็นงานสัมมนาที่เอาบรรดาว่าที่สส เอาบรรดาสสที่สอบตกด้วย
อืม
มาฟังมาร่วมงานด้วยกันทั้งหมดเลยคุณผู้ชมครับซึ่งเขาไปจัดกันที่ชลบุรีนะครับเป็นการรับฟังแหละว่าการเตรียมความพร้อมในการจะเข้าไปทำงานเป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชน
เออ
การทำงานในสภาผู้แทนราษฎรควรจะต้องทำอะไรยังไง
คล้ายประถมนิเทศเนาะ <chuckles> ค่ะ
ถูกต้อง เอาแบบเหมือนเด็กสอบได้
เออ
มาเจอกันน่ะคุณผู้ชมครับแล้วก็มาสรุปบทเรียนว่าที่การเลือกตั้งที่ผ่านมา
เป็นยังไงล่ะ
จุดอ่อนของพรรคหรือว่าอาจจะมีตรงไหนอะไรยังไงที่ทำให้พรรคอาจจะยังไม่ได้สสในบางพื้นที่ที่น่าจะได้ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับแต่ทีนี้เนี่ยไฮไลท์มันเกิดขึ้นในงานสัมมนาตรงที่ว่าคุณพิธาเนี่ย
อืม ค่ะ
ขึ้นไปกล่าวแล้วก็อยากจะให้บรรดาลูกพรรคทั้งหลายสมาชิกพรรคเนี่ยได้เห็นถึงเป้าหมายของก้าวไกลที่วางเอาไว้หรือว่าตั้งเอาไว้กับการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาจะมี3ข้อหลักๆนะครับ1ก็คือ ต้องได้คะแนนมากกว่า6,300,000 เสียง2ก็คือต้องได้สสมากกว่าเมื่อครั้งเป็นพรรคอนาคตใหม่ในการเลือกตั้งปี62และ3ก็คือต้องได้สสแบ่งเขตในทุกภาคของประเทศไทย
อืม
1 2 3 ถามว่ามีอันไหนที่ก้าวไกลไม่ได้บ้างไม่มีนะครับ
ไม่มี ค่ะ
ไม่มีเลยเพราะฉะนั้นถือว่าก้าวไกลทำได้ทะลุเป้าหมายที่วางเอาไว้
นะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณพิธาเลยบอกว่าพรรคเราเท่ากับว่าโตขึ้นเรื่อยๆ และบอกว่า ยิ่งโตเราต้องทำตัวให้เล็กลงเรื่อยๆ
ถูกต้อง
ย้ำว่าอย่าไปทำตัวกร่างนะ ห้ามไปทำตัวเจ้ายศเจ้าอย่าง ท่องจำประโยคนี้ให้ดีๆ ใหญ่กว่าเราคือพรรค ใหญ่กว่าพรรคคือความคาดหวังของประชาชน
มันก็เลยเป็นที่มาว่าวันนี้สื่อสำนักต่างๆก็เลยรายงานว่าคุณพิธาสั่งย้ำกำชับลูกพรรคว่าที่สส ว่าอย่าทำตัวกร่างอย่าเยอะอย่าทำตัวเจ้ายศเจ้าอย่างประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวก็จะให้บรรดาว่าที่สสเนี่ยไปขอบคุณประชาชนแล้วก็เริ่มทำงานได้เลยทันที
อา
ทำทันทีไม่ต้องรอกกต.รับรองผลเพราะว่าประชาชนก็แสดงเจตจำนงที่ชัดเจนแล้วนะครับคุณผู้ชมครับทีนี้เรื่องของเก้าอี้ ในคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.พิธาหนึ่งว่าจะยังไงเพราะว่าตอนนี้เอาจริงๆก็ยังคุยกันไม่จบหรอกผมว่า
ค่ะ
ยังไม่สะเด็ดน้ำฝุ่นยังตลบอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเท่าที่มีรายงานดูตามหน้าจอนี้ว่ากระทรวงสำคัญสำคัญเนี่ยก้าวไกลก็นั่งคุมดูแลอยู่หลายกระทรวงเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยกระทรวงการคลัง กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมซึ่งในแต่ละกระทรวงเนี่ยทางก้าวไกลเขาก็มีนโยบายที่พูดกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
ค่ะ
อย่างกลาโหมก็จะมีการปฏิรูปกองทัพมหาดไทยก็จะกระจายอำนาจการปกครองกระทรวงการคลังมาตรการนโยบายด้านการเงินการคลังต่างๆที่จะมาช่วยผลักดันเศรษฐกิจของประเทศหรือด้านดิจิตอลที่จะมาเปลี่ยนแปลงประเทศไทยก้าวไกลเขาวางคนเขาไว้เขามีนะฮะส่วนกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชนอย่างกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมก็เป็นกระทรวงที่ก้าวไกลพูดถึงแล้วก็ย้ำมาโดยตลอดแต่มันมีกระทรวงหนึ่งที่น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือกระทรวงการต่างประเทศ วันนี้ข่าวที่ออกมาก็คือคุณพิธา
อืม
อาจจะนั่งควบนอกจากเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเองเลย
อ้าวแล้วกลาโหมก่อนหน้านี้
ใช่ตอนแรกข่าวออกมาว่าคุณพิธาจะนั่งกลาโหมถูกไหมแต่ทีนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นการ
ยังไง ใช่
โยนหินถามทางก็ได้
ค่ะ
ว่าคิดเห็นอย่างไรนะฮะเพราะว่าเอาจริงๆโดยความสามารถของคุณพิธาโดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดแข็งด้านภาษา
อืม
คุณพิธาเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วอย่างกับเจ้าของภาษาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่ประเทศไทยจะมีผู้นำที่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วฉะฉานก็ถือว่าเป็นจุดแข็งเป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทย
ค่ะ อืมใช่
เพราะว่าเราเองก็จะต้องออกไปยังเวทีโลกและผู้นำว่าที่นายกอย่างคุณพิธาสามารถที่จะพูด อย่างเป็นเจ้าของภาษาอย่างที่ผมบอกและไม่ติดขัดอะไรทั้งสิ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นการเดินสายสร้างความเข้าใจกับต่างประเทศก็ถือว่าเป็นงานใหญ่เหมือนกันคุณพิธาเองเป็นนายกเข้าใจนโยบายอะไรต่างๆเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศอีกเก้าอี้หนึ่งก็น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
ส่วนเก้าอี้ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่มีข่าวก่อนหน้านี้ว่าคุณพิธาจะนั่งแล้วก็จะดูเนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะครับว่าถ้าเกิดเอาคุณพิธามานั่งต่างประเทศก็ต้องหาคนที่เป็นที่ยอมรับของกองทัพมานั่งแล้วก็มาดูแลตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
อืม
เอาส่วนเรื่อง MOU กันบ้าง MOU เนี่ยล่าสุดมีรายงานออกมา
ค่ะ
เพราะมีคนไปเห็นแล้วว่ามันจะมี 13 ข้อแต่ว่าพูดเอาไว้แบบกว้างๆเป็นภาพรวม
ค่ะใช่ก็จะเป็นเรื่องของโครงสร้างเป็นหลักการเป็นหลักไม่ได้ลงรายละเอียดนะคะ13
ครับ
ข้ออย่างเช่นการแก้รัฐธรรมนูญเรื่องของความยุติธรรมผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการทำรัฐประหารการกระจายอำนาจท้องถิ่นการปฏิรูปกองทัพผูกขาดอุตสาหกรรมสุรา
ยกเลิกอันนี้ต้องไปยกเลิกเขา
ใช่ค่ะรวมถึงการทำกฎหมายเกี่ยวกับสมรสเท่าเทียมอันนี้ก็นโยบายหลักของก้าวไกลอยู่แล้วยกเลิกเกณฑ์ทหารปฏิรูปที่ดินการออกกฎหมายนิรโทษกรรมนะคะการแก้ปัญหาเรื่องค่าครองชีพนะคะโดยเฉพาะเรื่องไฟฟ้าเนาะแล้วก็จัดงบประมาณแบบใหม่เพิ่มสวัสดิการให้กับเด็กให้กับผู้สูงอายุและสร้างรัฐโปร่งใส13ข้อ
ก็จะเห็นว่ากว้างๆเลยนะครับคุณผู้ชมบางอย่างในก้าวไกลเขาผลักดันกันมาอยู่แล้วบางอย่างอยากจะทำแต่ในความเป็นจริงอาจจะต้องใช้เวลาอย่างยกเลิกการเกณฑ์ทหารปฏิรูปกองทัพอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้